สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮงทุกทุกท่านค่ะ มาเจอกับเจ้อุ๊อีกแล้วเนาะค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนเติบแล้วเนาะค่ะ บ่ใครได้ลงคลิปปานใดเนาะ ลงอยู่แต่ว่าบ่ใครเห็นหน้าเห็นตาปานใดเนาะคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้เจ้อุ๊ก็สิได้นำแนวทางตัวเลข แหล่งใหม่มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้แนมกันเนาะค่ะ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดถูกใจ หรือบ่ถูกใจก็ผ่านเนาะค่ะ คันถูกใจก็เบิ่งก็แล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดมันเป็นตาเข้าบ่มันเป็นตาได้บ่มันเป็นตาถูกบ่เนาะค่ะ บ่แม่นว่าเบิ่งแล้วโอ้ยคือว่าเข้ามาสองงวดสามงวดโดดสักจึกโลด หงายหลังทวนสิบ่ไหวเดะเนาะแม่เนาะ แต่ว่ากะเพิ่นก็ว่าเข้าดีเดะล่ะแม่ ว่าสามตัวเข้าคันบ่ตรงกะโตดว่าซั่น เพิ่นก็ว่าเอาไปลองเบิ่งเด้อเจ้อุ๊เอาไปให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งเด้อ บัดหา เป็นจังบุญ ได้มีเงินมีทองใช้กันว่าซั่น ก็เอาไปลองเบิ่งว่าซั่น เจ้อุ๊ก็เลยว่าก็ได้อยู่ตัว เราสนอกได้อยู่สันดอกว่ามันเป็นได้ที่ไปที่มาของตัวเลข เนาะ ปู่เพิ่นก็เว้าให้ฟังเพิ่นว่าเออก็ได้มานั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ถูกแน่บ่ถูกแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ถูกแน่บ่ถูกแน่แล้วก็ให้เอาไปเบิ่งแต่ว่าที่ผ่านมามันก็เข้าหั่นล่ะเป็นสัดส่วนใหญ่นี่มันถูกมาแล้วสามงวดติดเดี๋ยวได้โยมว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ บัดที่นี่ก็ อ่า แจ้งข่าวเด้อแจ้งข่าวเด้อคุณพ่อคุณแม่มื้อวานนี่ปู่ร้อยเอ็ดเพิ่นว่าสิปล่อย เพิ่นว่าสิปล่อยอ่าล็อกกองสลาก รักษาล็อกพันโอ้ยจักลิ้นเป็นอิหยังเนาะเว้า ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนว่าล็อกก็เป็นลักไปอีกเนาะ เลขล็อก กองสลาก ปู่ร้อยเอ็ด สองตัวล่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยบัดนี้จังใดบ่นี่เพิ่นเลยว่าโอ้ยคือยากแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ปล่อยกะเจ้อุ๊ก็ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่เด้อ ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ว่านัดว่าสิปล่อยปู่เพิ่นพันบ่ว่างเนาะค่ะ ปู่บ่ว่าง ก็เลยบ่ได้เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้แนมเนาะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็อาจสิมีเวลาอยู่เนาะเพิ่นอาจสิมีเวลาอยู่ เจ้อุ๊บ่ทันออกไปหาบ้านใจบุญอยู่บ่ทันออกไปเนาะ อยู่พี้ล่ะค่ะอยู่กลางทุ่งกลางท่ากลางนาพี้ละอยู่ ก็บ่ไกลกันปานใดดอกค่ะบ่ไกลกันปานใด เอาบาดนี้ มาเบิ่งตัวเลขเนาะตัวเลขตัวเลขของเพิ่นว่าถึงมาสามงวดเนาะค่ะ งวดวันที่สองมกราคมหกเก้าเพิ่นให้มาสามหางเนาะค่ะสามหางสามชุด มีเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หกแล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งว่าซั่นค่ะมันก็รู้สึกว่ามันสิออก เจ็ดศูนย์หก เนาะค่ะเจ็ดศูนย์หกเข้าตรงตรง เข้าตรงตรงเลยงวดวันที่สองเนาะค่ะ บาดนี้ก็ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนาะค่ะสิบเจ็ดมกราคมเพิ่นให้มา เก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าสอง แล้วก็เก้าเจ็ดสองอันนี้ก็เข้าตรงคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าเลขชุดเดียวไหมค่ะเพิ่นกลับให้สามหางเนาะค่ะสามหางอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เพิ่นให้มาสามงวดเนาะค่ะสามงวด ส่วนงวดนี้ ก็ให้มาสามชุดสามหางคือเก่าค่ะสามตัว ตรงโตด บางงวดมันก็โตดบางงวดมันก็ตรงว่าซั่นค่ะ ปู่เพิ่นว่าน่ะ เนาะ อืม สามตัวตรง เพิ่นให้มานี่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าเพิ่นให้มามีหยังแน่นอนนี่มีเจ็ดศูนย์สามค่ะ แล้วก็เจ็ดเก้าสามแล้วก็ เจ็ดเก้าแปดว่าซั่นค่ะโอ้แสดงว่าเพิ่นได้หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนี่นี่เนาะ คันได้หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนี่ตรงกันกับของของหลักร้อยแม่นๆเนาะค่ะหลักร้อยแม่นๆงวดก่อนบุญเพิ่นให้มาก็ถือกันล่ะค่ะแต่ว่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ เพิ่นให้ ให้เก้า ให้เก้ามันก็ออกเก้าเจ็ดสอง สำหรับเลข หลักร้อยเพิ่นเนาะค่ะหลักร้อย อืมตรงกันตัวละเนาะ ตรงกันกับที่ให้หลักร้อยเบิ่งเด้อค่ะให้หลักร้อย หลักร้อยแม่นแม่น ใส่ล่ะ หลักร้อยแม่นแม่น หลักร้อยแม่นๆอยู่ไสเนาะคุณพ่อคุณแม่คือเบิ่งหายากแต่ละบาด ใช่ ค่ะฝากเด้อคันผู้ใดสิไปเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะวันที่หนึ่งกุมภา ที่สิฮอดนี่ค่ะนี่หนึ่งกุมภา เพิ่นสิไปแก้บน ไปแก้บนไปนำกันเด้อค่ะไปนำกันแก้บน ที่แรกก็ไปแก้อยู่พูนแล้วปู่ร้อยเอ็ดเพิ่นสิแก้บนเนาะ เหลืออยู่งวดนี้ งวดนี้ เที่ยวเที่ยวสุดท้ายเนาะค่ะที่เพิ่นไปบนไว้ว่าให้เลขเข้า สองตัวสามตัวหั่นล่ะที่เพิ่นบนไว้ให้นะสามงวดติดเลยค่ะเข้าสามตัวสองตัวตรงๆแล้วก็ เพิ่นก็เลยไปแก้บนบัดนี้เหลืออยู่วัดหนึ่งค่ะเหลืออยู่วัดหนึ่งเพิ่นสิไปวันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาคันผู้ใด คันผู้ใด อยาก ไปร่วมบุญ กะ มาไปนำกันเด้อค่ะวันที่หนึ่งกุมภา วันที่หนึ่งกุมภากลางวันเนาะค่ะกลางวัน เนาะ กลางวัน พูนล่ะค่ะอยู่วัดป่าพระนาไฮเฮาพูนล่ะ วัดป่าพระนาไฮพูนล่ะ หมอลำม่วนๆไปฟังหมอลำม่วนๆนำกันเด้อค่ะ มึงอยากร่วมบุญร่วมทานกะ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้พร้อมเนาะค่ะอยากอยาก มาร่วมทำบุญก็มา อยากช่วย ทำบุญ ก็ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ติดต่อเบอร์โทรเด้อโทรมาหาเจอุก็ได้ คันผู้ใดอยากเฮ็ดนำน่ะ เนาะ ก็บอกข่าวกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลข เบิ่งเด้อบาดนี้ สำหรับตัวเลข ของแหล่งใหม่นี่แหละของปู่เฮานี่แหละค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะเหลี่ยมเหลี่ยมเห็นบ่ค่ะ สามตัวตรงโต๊ดเนาะค่ะหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์สามค่ะ เจ็ดเก้าสามค่ะแล้วก็เจ็ด เก้าแปดค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจจากหน่อยเด้อค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สองไลค์สองแชร์ เนาะ แล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจงประสบโชคดีมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองตลอด ไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ